บางครั้งหลักการก็เชื่อไม่ได้ต้องลงมือทำแล้วเห็นด้วยตาสัมผัสด้วยมือค่ะ
น้องมีใบดก สวยงาม มีกิ่งก้านที่แข็งแรง และโตเร็วมากๆเลยค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินช่องก็นำสาระดีๆในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด แล้วก็เอาบอนสีสวยๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนท่านที่ปลูกบอนสีไว้ในที่ที่มีแสงแดดน้อย ปัญหาสำหรับบอนสีก็คือ บางกระถางมีสภาพลำต้นกิ่งก้านยืดยาว ซึ่งแอดมินก็ได้แชร์คลิปวิธีการแก้ไขไปแล้ว จริงๆแล้วบอนสีที่แอดมินจะแชร์ในคลิปนี้ คือ การเปลี่ยนกระถางอย่างเดียว บอนสีที่ว่านั่นก็คือบอนสีเจ้าสาวค่ะ บอนสีเจ้าสาวน้องมีใบดก สวยงาม มีกิ่งก้านที่แข็งแรง และโตเร็วมากๆเลยค่ะ น้องอยู่ในกระถาง 6 นิ้ว นี่คือลักษณะภายนอกที่เห็น แต่แท้ที่จริงแล้ว แอดมินบอกเลยสิ่งที่เราเห็นภายนอก อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้ค่ะ ยังมีสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกเยอะ คล้ายๆความลับที่เรายังไม่รู้นั่นเอง ไปค่ะ เราไปตามหาความลับกันว่าบอนสีเจ้าสาวที่เห็นภายนอกสวยงาม จริงๆแล้วเป็นอย่างไรคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการเปลี่ยนกระถางให้บอนสีเจ้าสาวค่ะ เพราะตอนนี้เขาอยู่ในกระถางไซส์ 6 อย่างที่กล่าวมานั่นเองค่ะ ให้ทำการดึงไม้ค้ำออกให้หมดเพื่อความสะดวกในการรื้อกระถางค่ะ จากหลายๆคลิปที่ผ่านมาแอดมินเน้นย้ำเสมอว่าการเปลี่ยนกระถางจะต้องเรียงไซส์กระถาง หมายถึงถ้าปลูกบอนสีในกระถางไซส์ 4 ควรเปลี่ยนกระถางให้เป็นไซส์ 5 หรือไซส์ 6 ประมาณนี้ค่ะ วันนี้แอดมินจะเปลี่ยนกระถางน้องบอนสีจากไซส์ 6 เป็นไซส์ 10 เลย เพราะว่าน้องบอนสีเจ้าสาวน้องโตล้นกระถาง 6 มากๆเลยค่ะ คว่ำกระถางน้องบอนสีแล้วล้างหัวให้สะอาด เพื่อทำการเปลี่ยนกระถางให้มีขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นค่ะ บอนสีเจ้าสาวมีใบทุกใบสวยงามมากๆเลยค่ะ หลังจากล้างหัวความลับถูกเปิดเผย โอ้ยแม่เจ้า ทั้งๆที่ภายนอกมีใบที่สวยงาม บอนสีเจ้าสาวของแอดมินเกือบตายไปแล้วค่ะ ถ้าทำการเปลี่ยนกระถางช้ากว่านี้ ซึ่งเทคนิคในการดูว่าบอนสีมีหัวและรากเน่าหรือไม่ ให้ดูลักษณะของใบ คือลักษณะของบอนสีมีปลายใบไหม้ใบเหลืองหรือเปล่า อย่างที่เห็นบอนสีเจ้าสาวกระถางนี้ ใบสวยงามมากๆ ดูไม่ออกเลยว่า หัวน้องบอนสีจะเน่า และกำลังจะฝ่อ น้องกำลังจะตาย บางครั้งหลักการก็เชื่อไม่ได้ สิ่งที่เชื่อได้คือต้องลงมือทำแล้วเห็นด้วยตาสัมผัสด้วยมือ แอดมินเสียบอนสีเนื่องจากหัวฝ่อมาหลายต้นแล้วค่ะก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นแอดมินแนะนำเลยค่ะ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนกระถาง จะต้องทำการล้างหัวบอนสี เพื่อจะตรวจเช็คว่าหัวบอนสีหรือรากบอนสีเรามีอาการเน่าหรือหัวฝ่อหรือไม่ค่ะ ด้วยความลับจุดนี้ละค่ะ แอดมินก็เลยต้องเปลี่ยนคอนเทนต์สำหรับการทำคลิปวันนี้ค่ะ แนวทางแก้ไขสำหรับปัญหานี้ให้ทำการตัดหัวบอนสีที่เป็นส่วนที่เน่าออกให้หมดเลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จอย่าลืมทาปูนแดงด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราค่ะ ระหว่างที่รอให้ปูนแดงแห้ง เรามาดูสูตรดินปลูกในวันนี้กัน แอดมินจะเปลี่ยนดินด้วยนะคะ ส่วนผสมที่ 1 ของดินปลูกในวันนี้แอดมินใช้ฮอร์โมนนมสด และส่วนผสมที่ 2 แอดมินใช้น้ำหมักมูลวัว ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักมูลวัว หรือฮอร์โมนไข่ จะมีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุกลุ่มอาหารหลักของพืช ปริมาณที่ใช้ใช้อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมที่ 3 ใช้น้ำเปล่าปริมาณเล็กน้อย หลังจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ดินพร้อมปลูก รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าว เพราะว่าแอดมินไม่มีถ่านนะคะ ก็เลยใช้กาบมะพร้าวแทน เติมดินลงไปเล็กน้อย ใส่สตาร์เกิลจีเพื่อฆ่าเชื้อโรคในดินค่ะ ก่อนปลูกแนะนำให้ดึงหรือว่ารอกใบเก่าออกค่ะ ทำการปลูกบอนสีเจ้าสาวในกระถางใหม่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้ทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ บอนสีที่มีการตัดหัวที่เน่าออก ควรที่จะนำไปอบ หรือถ้าท่านใดมีตู้ ควรที่จะเอาไปวางในตู้เพื่อให้บอนสีฟื้นตัวได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ คลิปนี้แอดมินช่องได้นำประสบการณ์ในการปลูกบอนสีสำหรับผู้ที่มีใจรักการปลูกทุกท่าน และอยากจะแชร์ให้ทุกท่านได้รับทราบว่า บางครั้งหลักการก็เชื่อไม่ได้ต้องลงมือทำแล้วเห็นด้วยตาสัมผัสด้วยมือค่ะ แอดมินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ